สวัสดีครับ ตอนนี้ขับรถมา ตามถนนหมายเลข 12 ครับ จากเขาค้อครับเขาค้อสามแยกแคมป์สน ตอนนี้กำลังลงเขาครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอหล่มสักแล้วก็ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หล่มสักจากตรงนี้ไปจากเขาค้อ25 กิโลครับ จากแยกแคมป์สนนะครับ ผมเริ่ม ดูจาก นี่ ทิวทัศน์สวย นะฮะ สวยนี่แฝงด้วยอันตรายนะครับ นี่ ก็ขับรถระมัดระวังครับ ความสวยงามก็ย่อมแฝงด้วยอันตราย หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาค้อนี่อุทยานเขาค้อนะฮะ ขับรถกินลมเล่นครับ <laughs> สะใจจริงโว้ย นี่ดูความโค้งของเขาอ่ะ โอ้โห จุดชมวิวครับ จุดชมวิว ดูเลยครับ โอ้โห my god ความโค้ง ลงจากเขาค้อไปทางเพชรบูรณ์ครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ โค้งจัดจัด โค้งจัดโค้งจัดจัด โค้งไปโค้งมาครับ ตรงนี้เป็นร้านของฝากนะร้านของฝาก ซ้ายมือเป็นร้านของฝากเยอะเลย ของฝากกาแฟสด เยอะ เส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งครับลงเขานี่ลงเขา อุทยานเขาค้อครับ ตรงนี้มีโมอายด้วยนะ